สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมWutJC บูรพาครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตตัวทุเรียน ที่แปลงคาสมิงใกล้กับแปลงของพี่หมายที่ผมไปรีวิวตัวลูกเมื่อสักครู่ฮะก็ แปลงนี้เป็นแปลงที่ผมมาตัดแต่งกิ่งเองเลย เพราะว่า เป็นแปลงของน้องริวเนาะที่เขาก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันแปลงนี้ที่ผม อยากมาทำเองเนี่ยเพราะว่ามัน2 ปีเขาไม่ได้แต่งเลยแล้วการจัดการกิ่งการทรงเนี่ยผมว่าถ้าเราให้ทางทีมงานเข้าบางทีมันแต่งยากนะเพราะมีเด็กๆมีอะไรมันก็อาจจะแต่งไม่ได้ขาดแล้วทีนี้การถ้าแต่งไม่ขาดเนี่ยมันจะต้องเข้าแต่งบ่อยค่าใช้จ่ายมันอาจจะสูงเพราะไม่ได้แต่งครั้งเดียวแล้วก็เลี้ยงได้ยาวให้มันจบผมก็เลยเข้ามาจัดการเองในเบื้องต้นครั้งแรกแต่ครั้งต่อไปมันจะทำไม่ยากแล้วฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ ก็ที่แต่งออกมาแล้วเนี่ยฮะก็อยู่ประมาณนี้แล้วฮะ1 อาทิตย์ผ่านไปก็ได้ใส่ทางดินไปแล้วตัวนี้ผมให้เขาใส่ตัว1อินทรีย์ผสมตัวทองล้น ทางเพื่อนของน้องริวเขาก็เป็นคนจัดการใส่ให้เขาก็ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ให้ ทุเรียนก็ผมว่ามันก็ค่อยๆนะค่อยๆจะดีขึ้น ค่อยๆเริ่มมีการแทงยอดอย่างเงี้ยฮะเพราะมันเพิ่งจะอาทิตย์เดียว <laughs> เนาะยอดก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ แล้วใบก็จะเริ่ม แก่ขึ้น ทีนี้เดี๋ยวโครงสร้างเขาก็จะค่อยๆเป็นไปแต่นี้ผมอยาก มาเก็บ ดูให้เบื้องต้นหลังจากแต่งไปแล้วอาทิตย์นึงเนี่ยอาการทรงต้นเนี่ยมันจะโปร่งๆนะเห็นไหมฮะโปร่งๆโล่งๆใบจะยังแรงน้อยๆแต่เดี๋ยวสักระยะหนึ่งได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนไปเนี่ย โครงสร้างใบก็จะค่อยๆสร้างมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ทรงมันจะเป็น ทรงต้นทุเรียนที่เราไว้ลูกได้แล้วก็คือเป็นกิ่งที่เราสามารถจะ เหมือนเราจัดทรงของมันได้แล้วเนี่ยมันจะมี เป็น จังหวะเป็นชั้นเป็นฉัตรของมัน คือแสงมันก็จะส่งได้ดีขึ้นแสงมันจะส่งถึงพื้นได้ดีขึ้นเนี่ยฮะ กิ่งมันก็จะเป็น step ของมันนี่ฮะ แต่ช่วงนี้อาจจะเลยเก้งก้างเพราะว่า มันคือเราตัดขาดเลย แต่งขาดเลยแต่งเต็มที่เลย เพราะถ้าเราแต่งเลี้ยงเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่จบสุดท้ายกิ่งที่เราไม่ต้องการจะไว้เนี่ยมันก็ ไม่คือยังไงมันก็ต้องมาแต่งซ้ำอีกเสียเวลาถ้าแต่งอย่างนี้ฮะเดี๋ยวพอมันออก เดี๋ยวพอถึงเวลาอีกสักประมาณ5-6 เดือนอ่ะมันก็จะออกมาดีแล้วฮะมันจะได้ทรงของมันแล้วแต่นี้เราต้องมา ไล่ขีบกิ่งที่ออกแขนงแทงมาเนี่ยต้องไล่ขีบออกอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองฮะนี่ฮะ อันนี้ก็มาเก็บถ่าย เป็นข้อมูลหลัง การตัดแต่งกิ่งไปแล้วนี่ฮะ กับภาพรวมนี่ฮะ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆสำหรับ FC ที่แต่งแล้วเนาะบางทีก็ตกใจที่แต่งเยอะขนาดนี้มันจะตายไหม <laughs> มันจะมีอาการยังไงบ้างก็คือปกตินะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการแทงยอดแทงใบ แล้วก็เลี้ยงกิ่งที่ต้องการไว้ฮะกิ่งก็จะไม่มีปัญหา พวกนี้เดี๋ยวเนื้อก็จะรัดไปเองฮะเดี๋ยวเนื้อมันก็จะรัดไปเองอย่างที่ผมบอกไม่ต้องไปทาไม่ต้องอะไรมันไม่เน่าไม่เสียหายมันจะแห้งค่อยๆแห้งเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยจะค่อยๆแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะรัดเป็นเนื้อเดียวฮะ บางคนต้องโอ้โหต้องทาโน่นทานี่มันเยอะไปผมว่ามันเยอะไปนะสำหรับการทำทุเรียนอย่าไปเยอะอย่างนั้นมันวุ่นวายเปล่าๆแล้วก็ทำให้เราทำทุเรียนแล้วหงุดหงิดนะมัน บางครั้งโอ้โหมันไม่ใช่อะไรที่ว่ามันจะต้องไป เยอะมากขนาดนั้นนะฮะเอาแค่ เราทำแล้วเราพอใจพอแล้วเขาคือธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวเขาก็สร้างของเขาขึ้นมาเองนะแล้วก็ พยายามทำให้มันอยู่แบบแนวกลางๆเราคนสวนเราเจ้าของสวนกับคนทำให้อยู่กันได้ไม่ถ้ามันเยอะมากเดี๋ยวคนทำมันก็เบื่อก็ไปเอง แล้วทีนี้หาคนงานก็ยากหลายๆอย่างนะให้มันอยู่พอประมาณเดินสายกลางฮะเราอยู่ได้เขาอยู่ได้คิดถึงหัวอกกัน นะมันก็จะอยู่ด้วยกันได้ในการทำทุเรียนนะ พอผมมองแล้ว การทำทุเรียนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องมีศาสตร์มีศิลป์เยอะแยะ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยพยายามแลกเปลี่ยนกันในแต่ละสวนเพราะบางปีมันไม่ได้ว่าเหมือนกัน ตลอดนะบางครั้ง <laughs> มันมีไม่มีอะไรตายตัว คนที่เก่งแล้วบางทีมันก็มีอะไรจุดด้อยจุดเสียเหมือนกันมันก็เอามาปรับแก้ไขกันนะ ก็ผมอยากให้แลกข้อมูลกันดีกว่า ก็คือมีอะไรก็แบ่งปันกันแค่นั้นเองในแนวทางของเรา เราทำแบบนี้ถ้ามันโอเค ในช่วงนี้เราก็บอกเฮ้ยมัน ทำแบบนี้มันก็ถือว่าพอได้อะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆแบ่งปันกันแต่ถ้าอันไหนมันควรจะแก้ไขแล้วก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เอาข้อมูลมาแชร์กันผมว่าดีกว่าเรามานั่งแบบเฮ้ยเถียงกันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้ดีไอ้นั่นดี ไอ้นั่นไอ้นู่นดีสุดท้าย <laughs> ไม่ไหวไปไม่รอดใช้กันสารพัดแหลกลานไปหมดเลยแล้วก็ ทุเรียนก็ไม่ได้อย่างที่ต้องการ นี่อันนี้โครงสร้างต้นที่มันแลดูที่ว่าแลดูดีหน่อยคือแต่งออกมามันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะได้สวยเลยฮะแต่ถ้าโครงสร้างไหนที่ว่ามันไม่ดีมาที่แรกอะแต่งออกมามันก็จะ หายไปซีกบ้างหย่อนไปหน่อยบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะมาเติมเสริมแต่งข้างบนเอา ทีนี้มันก็ใช้เวลาในการเดินของมันใช้เวลานิดนึงฮะ แต่การแต่งกิ่งเนี่ยผมบอกได้แล้วแต่งได้ทุกช่วงไม่ต้องไปซีเรียสว่าต้องช่วงหน้าฝนหน้าแล้งหน้าไหนทีนี้ เราดูแต่ว่ากิ่งมันเริ่มออกมาแล้วไม่ต้องการแล้วเริ่ม ไม่ใช่กิ่งที่เรามองแล้วไม่ใช่ กิ่งที่จะต้องให้เขาเจริญเติบโตเพื่อที่จะไว้ลูกได้เนี่ยเราก็ เอาเขาออกได้เลยนะไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะเป็นเชื้อลงเชื้อราอะไร สารพัดเชื้อนะผมว่า ไม่จำเป็นถ้าเราปรับโครงสร้างดินให้ดีดูแลให้ถูกวิธีอย่าไป ทำอะไรให้มันมากเกินไปผมว่ามันก็จะค่อยๆดีเองนะ นี่ฮะ กิ่งใหญ่ๆที่ผมเลื่อยไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆแห้งไปเอง แต่เนี้ยมันจะมีแขนงอย่างเงี้ยเราต้องจริงๆมันจะต้องมาไล่แต่งอีกถ้าเราไม่แต่งนะเดี๋ยวมันก็เป็นกิ่งใหญ่แทนอีกพอถึงเวลาถ้าเราไม่แต่งเลยเนี่ย มันก็จะยังไง มันก็จะแข็งครับพวกนี้อีกแล้วก็ ทำให้กิ่งพวกนี้เดี๋ยวถึงเวลาถ้ากิ่งใหม่ๆมันโตเร็วเนี่ยกิ่งเล็กๆมันก็จะไม่ไปไอ้กิ่งที่อยู่เนี่ยมันก็จะไม่ไปอีก ก็ต้องค่อยๆหมั่นมาดูแลนิดนึงแค่นั้นเองอาจจะ เดือนนึงเราเข้ามาดูลิดแขนงเล็กๆบ้างแค่นั้นเองฮะ อย่าไปทิ้งเขาทีเดียวเลยแต่อันนี้เราก็ต้องเข้าใจบางทีมันก็ยากนะสวนอย่างนี้บางทีเขา การจัดการสวนนะเขาไม่ได้อยู่อ่ะมันก็ต้องใช้ผู้จัดการ แล้วอาจจะต้องโทรสั่งโทรกำชับกันคุยกันบางทีก็ต้องมา ช่วยกันบ้างในเบื้องต้นฮะแต่ถือว่าเนี่ยทรงมันก็เริ่มดีขึ้นเดี๋ยวก็ใช้เวลานิดนึงแค่นั้นเองมันก็จะเป็นต้นทุเรียนแล้วฮะก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอัปเดตฮะสำหรับสวนที่ผมเข้ามาแต่งกิ่งเองเลยอันนี้ผมยอมรับว่าต้องเข้ามาแต่งกับมือบางครั้งผมก็อยากทำอะไรให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าอันไหนเราปล่อยได้เราก็ปล่อยคิดว่าเฮ้ยอันนี้โอเค ทางทีมงานเข้ามาได้เรามองแล้วก็น่าจะทำได้มันก็จบไปแต่ถ้าอันไหนที่ว่ามองแล้วมันยากบางจุดเนี่ยเราอยากทำให้มันแลดูเดินได้ง่ายก่อนผมก็ ลงมือเองแต่อย่างนี้ผมไม่ได้ว่าทำทุกสวน <laughs> เพราะว่ามันไม่ไหวหรอกอย่างนี้2 วันเหมือนกันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันคนเดียว <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันก็มีเพื่อนก็มาช่วยนิดหน่อยฮะตรงนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้ เป็นคลิปที่แต่งได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ถ้าหลังจากนี้อีกสัก 3-4 เดือนอ่ะผมว่ามันผิดตาไปเยอะนะตรงนี้แต่ปุ๋ยก็ทิ้งไม่ได้ห่างไม่ได้นะต้องใส่เดี๋ยวผมจะโทรหาเขาก็คือต้องยังไงต้องอ่อยปุ๋ยทุกเดือนฮะขาดไม่ได้เหมือนกันปล่อยปุ๋ยทางดินทุกเดือนทางใบเนี่ย เราไม่จำเป็นก็ได้แต่ถ้ามันมีแมลงบางช่วงอาจจะ ถ้ามันมากระบาดจัดๆเนี่ยอาจจะ พ่น จัดการมันสักรอบนึงอย่างนั้นก็ได้เพราะอันนี้เขายัง ทำแบบเชิงธุรกิจเราก็ต้องดูให้ต้นมันสมบูรณ์ที่สุดแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเราเลี้ยงทางดินไม่ขาดเนี่ยมันก็มีภูมิต้านทานเองแข็งแรงเองอย่างน้อยธาตุอาหารเนี่ยผมอยากให้เน้น NPK เนี่ยเป็นตัวหลักแต่ตัวรองของเราเนี่ยต้องการแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนสังกะสีพวกจุลินทรีย์จุลธาตุอะไรพวกนี้เราต้องการอีกมากกว่า3ธาตุนั้น มันยังมีอีกเป็น10ธาตุทีเนี้ยมันอยู่จากไหนมันอยู่จากพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีพวกนี้เรามีอยู่อินทรีย์ตามท้องตลาดก็ได้แต่อยากให้ผ่านการหมักพวกมูลทั้งหลายเนี่ยใช้ได้หมดมีอินทรีย์เยอะแยะมากมีจุลินทรีย์เยอะแยะมากแต่ให้ผ่านการหมักก็คือ เลี้ยงจุลินทรีย์แล้วให้เกิดกระบวนการหมักผ่านความร้อนฆ่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีก่อนทีเนี้ยหลังจากนั้นปุ๋ยเราเนี่ยจะเย็นละแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ต้องการที่ดีเยอะเราค่อยเอามาใช้แบบเนี้ยได้ไม่ใช่ว่าปุ๋ยขี้ทั้งหลายที่ตากแห้งแล้วเราคิดว่ามันแห้งแล้วเรามาใส่อันนั้นอันตรายเดี๋ยวมันจะเกิดแก๊สเกิดกระบวนการหมักของมันเองถ้ามันโดนน้ำโดนความร้อนเนี่ยปุ๋ยพวกนี้จะเกิดกระบวนการหมักแล้วเกิดความร้อนเนี่ยมันไม่ได้ตายจากเชื้อราปุ๋ยหรอกมันเกิดจากความร้อนที่ไปกระทบ หน้าดินที่เราเอาปุ๋ยใส่ลงไปโรยๆเนี่ย มันทำให้รากที่อยู่ลอยๆบนผิวเนี่ยรากเสียหายเพราะความร้อนจากปุ๋ยที่เราใส่ไอ้ปุ๋ยหมักที่เราใส่ที่ยังไม่ผ่านการหมักอ่ะทีเนี้ยมันจะทำให้ต้นไม้เริ่มมีอาการแห้งเหี่ยวแล้วก็เชื้อโรคเริ่มเข้ารากเพราะรากมันเสียหายแต่ถ้าหมักแล้วใส่ได้เนี่ยมันไม่เกิดแก๊สแล้วมันไม่เกิดความร้อนแล้วมันเป็นอาหารอย่างเดียวแล้วทีเนี้ยต้นไม้มันจะบำรุงแข็งแรงมันมีทั้งสองอย่างทั้งโทษและคุณแค่นั้นเองแต่ถ้าเราใช้ไม่เป็น ไม่ผ่านกระบวนการหมักมันจะเกิดโทษทันทีฝามันจะเกิดทุนคุณเนี่ยมันต้องใช้เวลา ก่อนต้นมันเสียหายไปแล้วมันไปเกิดคุณเอาทีหลัง ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องไปหายาหาอะไรมาแก้ก่อนแต่ถ้าหมักเรียบร้อยแล้วใส่เนี่ยมันก็เป็นคุณตั้งแต่เริ่มแรกเลยทีเนี้ยเราก็มองว่าปุ๋ยมันดีแต่ถ้าเราใส่แล้วเกิดปัญหาเราก็มองว่าปุ๋ยไม่ดี เราก็มองว่าปุ๋ยอินทรีย์ไม่ดีมันมี สองอย่างให้เราคิดให้เราแยกแยะแค่นั้นเองฮะยังไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับก็เป็นคลิปที่ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ